Who here is a Lisa fan?
แจ้งข่าวไวไปหรือเปล่าจ้าวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมก็คือวันนี้นี่เองนะคะ เรากำลังจะได้ดูผลงานน้องอีกหนึ่งผลงานแล้วค่ะ เย้ หวีดมากเลยนะคะ แต่ว่าหวีดน้อยกว่าน้องๆกลุ่มนี้นิดนึงค่ะ เพราะบอกว่าจะมีพี่ลิซ่ามาสอนนะ โอ้โหกรี๊ดกันหูแตกเลยทีเดียวนะคะ น้องลิสนี่คือช็อกเลย เด็กๆหวีดหนักมากนะคะ นี่คือรายการ Celebrity Substitute นะคะ ก็เป็นรายการทีวีเป็นแบบซีรีส์นะ ซึ่งในตอนนี้ก็พิเศษมากๆนะคะ นอกจากจะมีน้องลิสแล้วเนี่ย ในตอนเดียวกันเนี่ยยังมีแอนดรูว์กาฟิลด้วยนะคะ นั่นก็คือสไปเดอร์แมนนั่นเองนะ แอดโป้ยขำ ไม่ใช่กาฟิลที่เป็นแมวหรอก แอนดรูว์กาฟิล you know สไปเดอร์แมน อีกหนึ่งคนที่หล่อมากๆเลยนะคะ เขาก็จะอยู่ในตอนเดียวกันด้วย คราวนี้เนี่ยจะบอกว่าน้องลิสของเราเนี่ยไปร้องเพลงอยู่ที่โรงเรียนนะคะ เด็กๆก็เดินเต้นๆกันฟาดๆสับๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะแน่นอนว่าน้องเนี่ยน่าจะไปสอนเต้นเนาะ ก็เดี๋ยวแอดเล่าให้ฟังก่อนนะคะ ว่ารายการนี้มันจะเป็นรายการแบบว่าน่ารักน่ารักนะคะ ที่เขาจะเอาคนดังเนี่ยเข้าไปนะ แล้วก็เอาทางที่ถนัดเนี่ยไปสอนน้องๆ จากข้อมูลเห็นบอกว่าเป็นน้องๆโรงเรียนทางภาครัฐนะคะ เป็นน้องๆชั้นประถมด้วย คราวนี้ใครเก่งอะไรก็ไปสอนนะคะ พิธีกรเขาก็ถามว่าตรงนี้ใครเป็นลิซ่าแฟนบ้างนะ อย่างที่แอดบอกไปนะ เด็กๆคือกรี๊ดสนั่นเลยนะคะ อืม น้องลิสก็ตื่นเต้นมากๆ ไม่น่าเชื่อว่าแบบว่าเด็กๆจะคลั่งไคล้ขนาดนี้นะคะ ก็ต้องลองดูว่าพี่ลิสจะเอาวิชาอะไรไปปล่อยบ้างนะ ซึ่งคอนเซปต์ก็คือจะให้เป็นคุณครูสอนเป็นเวลาหนึ่งวันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นทีวีซีรีส์ดังเลยแหละที่เขามีมาหลายซีซั่นแล้วนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจ ตัวอย่างรายการที่ออกมาก็ไม่ธรรมดานะคะ ช่วงเพลงน้องลิสเนี่ยมีเด็กน้อยตีลังกงตีลังกากันด้วย โอ้โห เหมือนจำลองน้องลิสออกมาเลยนะ เออ ตีลังกาเก่งแต่เด็กเลยแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าไม่ง่ายมากนะที่จะคุมนะคะ บรรดาปูในกระด้งให้อยู่ให้ได้ ภายในเวลาหนึ่งวันแบบนี้ เพราะว่าทุกคนเนี่ยซนมากจริงๆ แล้วน้องลิสจะสอนได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเด็กเล็กเนี่ยสมาธิเขาก็จะเนาะแป๊บๆเขาจะไปเล่นและอะไรอย่างนี้นะ ก็ต้องดูแหละว่างานนี้ครูพี่ลิสนะคะ จะเหนื่อยไหม เพราะว่าตอนเป็น mentor เนี่ยก็ยังเป็นแบบสอนผู้ใหญ่แล้วแกได้ออกมา อันนี้ว่าสอนเด็กๆนี่ลำบากเลยทีเดียวนะคะอ่ะแต่ว่าเชื่อว่าน้องลิสเอาอยู่เชื่อมืออยู่แล้วนะ เด็กๆก็บอกว่านี่แหละจะเป็นวันที่หนูเนี่ยจะได้ประสบการณ์ดีๆด้วยนะคะ ต้องลองดูแหละว่าเจอกับซุปเปอร์สตาร์แล้วจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ติดตามได้เลยนะคะ ช่อง YouTube ของเขาเดี๋ยวแอดแปะลิงก์ไว้ให้ละกัน แต่เขาโปรโมทว่าวันที่ ยี่สิบสองไง ไม่รู้ว่ากี่โมง พวกเราก็คงต้องรอติดตามกันไปนะคะ วันนี้ไปและมาแจ้งข่าวเฉยๆนะจ๊ะ อยากเรียนกับครูพี่ลิสมาก ก็กรี๊ดแข่งกับเด็กๆอ้าอย่างนี้เลยนะคะ วันนี้ไปละ สวัสดีค่ะ
Who here is a Lisa fan?